สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV สุดหรูที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ 2026 Lexus LX 600 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยกระดับความพรีเมียมและความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างน่าทึ่ง รุ่นนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านรูปลักษณ์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเราจะพาไปดูในทุกแง่มุมของรถคันนี้ ตั้งแต่ภายนอกภายในการขับขี่ไปจนถึงราคากันเลยครับ เริ่มจากภายนอก Lexus LX 600 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวหนักแน่นและหรูหราในทุกมุมมองกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ spindle grille อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ถูกออกแบบให้ดูดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่มีความเฉียบคมและระบบไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงกลางวัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง พร้อมกับสัดส่วนที่สมดุลและเส้นสายที่ไหลลื่นรอบตัวรถ มอบความรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED แบบแถวยาวที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเพิ่มความหรูหราและโดดเด่นในยามค่ำคืน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Lexus LX 600 ดูมีความเป็นผู้นำแห่งรถ SUV หรูระดับโลก ภายในห้องโดยสารของ LX 600 ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้ไม้แท้และวัสดุพรีเมียมอื่นๆ แผงควบคุมกลางออกแบบให้ใช้งานสะดวก พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นล่าสุดเบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งตอนหน้าและหลัง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Lexus LX 600 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbo คู่ขนาด 3.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 409 แรงม้าและแรงบิด 650 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ลื่นไหลและตอบสนองได้ดี ช่วยให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนออฟโรดเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ทำให้สามารถลุยเส้นทางทุรกันดารได้สบายระบบช่วงล่าง Adaptive Variable Suspension ช่วยปรับความแข็งอ่อนตามสภาพถนนได้อย่างอัตโนมัติ ทำให้รู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Comfort Sport และ Off-Road ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนและความต้องการได้อย่างลงตัว ในเรื่องความปลอดภัย Lexus LX 600 ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยระบบ Lexus Safety System บวกรุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมฟีเจอร์ความปลอดภัยอัจฉริยะมาอย่างครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล Lexus ก็ให้ความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ จุดขายที่ทำให้ Lexus LX 600 โดดเด่นจากคู่แข่งในตลาดคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวแม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่แต่กลับขับขี่ได้คล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนที่ฉลาดล้ำช่วยให้รถนุ่มนวลเสมอในทุกสภาพถนน อีกทั้ง Lexus ยังขึ้นชื่อเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าระดับพรีเมียมให้ความสำคัญ การประกอบตัวถังที่แน่นหนาและรายละเอียดเล็กๆที่ใส่ใจเช่นระบบฟอกอากาศระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Mark Levinson และระบบปรับอากาศแยกอิสระหลายโซน ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกพิเศษในทุกการเดินทาง สำหรับราคาของ Lexus LX 600 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 9.2 ถึง 10.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก โดยราคานี้ถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านคุณภาพการใช้งานเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ของแบรนด์ Lexus ที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก โดยสรุป Lexus LX 600 4x4 ปี 2026 คือ SUV ที่ตอบโจทย์คนที่มองหาความหรูหรา ความสะดวกสบายและความสามารถในการลุยในทุกสภาพถนนในคันเดียว ทั้งการออกแบบที่โดดเด่นสมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ทำให้ LX 600 เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นที่สุดของรถ SUV หรูในยุคนี้หากคุณกำลังมองหารถที่ขับได้ดีในทุกสถานการณ์ มีรูปลักษณ์สง่างามและมอบประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร Lexus LX 600 คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในครั้งถัดไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ